เดี๋ยวเราจะไปดูรูปปั้นจระเข้กันต่อ
แล้วก็ไปดูบันไดขึ้นสวรรค์
อ๋อ แล้วก็บันไดขึ้นสวรรค์อีก ก็คือเหลืออีก2 mission นะคะ โอเค ไปต่อค่ะ ไปบันไดขึ้นสวรรค์กับ รูปปั้นจระเข้นะคะ ทางไปมันก็จะอยู่ใกล้ๆกันนิดนึง อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ น้องนิด
เท้า
ฮะ
เท้า เท้าสีหัว
อันนี้คือเท้าสีหัวนะคะ ก็คือเป็นที่กราบไหว้บูชาเหมือนกัน
จะ
ใช่ คนลาวชื่อว่ายังไงเอ่ย
ก็เรียกเหมือนกันค่ะ
เรียกเหมือนกันใช่ไหม เท้าสีหัวนะคะ ไป เราไป ต่อค่ะ แต่เหมือนจะไม่ค่อยร้อนนะ แต่ก็ได้เหงื่ออยู่ ไกลไหมลูก
ไม่ไกลค่ะ
ไม่ไกล เพิ่งจะ10 โมงเองนะทุกคน ไม่ร้อนมาก ฉะนั้นตอนเมื่อกี้ที่เรามาถึงอะ น่าจะประมาณ9 โมงเราพูดผิด อ๋อ โอเค ก็คือน้องนิดบอกว่าถ่ายรูปไหม เดี๋ยวน้องนิดถ่ายให้ ก็คือจะเห็นหมู่บ้าน เห็นปราสาททุกอย่างเลย เราก็จัดสิคะรออะไร ใช่ไหม ไม่พลาดอยู่แล้ว นะคะ ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ ได้เลย อ่ะ น้องนิดช่วยพี่หน่อยนะ ให้น้องนิดช่วยถ่ายรูปให้ พี่ขึ้นไปยืนได้ไหม หรือว่าพี่ต้องอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนี้ดีกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบเห็นปราสาทแล้วก็เห็นหมู่บ้านด้วย เดี๋ยวไปถ่ายกัน
ถ่ายไหม
อันนี้ก็คือเรามาถ่ายรูปกันสไตล์สาวๆนะคะ ข้างล่างคือสวยมากเลยอะ โอเค อุ๊ย เท่อะ ทำไมเธอเท่อย่างนี้ <laughs>
เหนื่อยเลย แต่น้องก็เห็นไหม
นี่คือตากล้องคนใหม่นะคะ สลับกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ แต่ตากรรมเขาเริ่มไม่ไหวกันละ <laughs> โดนเราหลอกล่อ โดนน้องนิดหลอกล่อไปต่อ
น้องนิดบอกว่าไม่ไกลไม่ไกลก็ไม่ไกล
คือเดี๋ยวเราจะไปสวรรค์ชั้น
มันเป็นเจ็ด
มันเป็นทางขึ้นน่ะ คล้ายๆเป็นบันได เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ก็คือขึ้นสวรรค์
อ๋อที่เป็นบ้านเนี่ยเหรอคะน้องนิด หรือไม่ใช่
อ๋อ ตรงนี้ ก็มีที่ จริงๆที่ถ่ายรูปเป็นแบบ
ตรงไหนนะคะ
รูปปั้นเยอะนะ ไหนๆก็มาละ เอาให้ complete ไปเลยนะคะ รูปปั้นจระเข้ แล้วก็ทางขึ้น สวรรค์ชั้น7 ข้างหลังไหวไหม ข้างหลังเหมือนจะไม่ไหวแล้ว อันนี้คือ อ๋อ เป็น
ตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้นสวรรค์
อ่ะโอเค อันนี้คือจระเข้นะคะ คล้ายๆเป็นรูป ไม่แน่ใจว่าไม่น่าใช่รูปแกะสลักปะ
ทำไมเขาถึงเรียกว่าจระเข้นะคะ ทำไมนะ อะไรนะ เอาไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนอันนี้จะเป็นบันไดขึ้นสวรรค์7ชั้น อันนี้พี่ขึ้นได้ไหมหรือว่าไม่ได้ขึ้นไม่ได้ อ๋อ อันนี้พี่ขึ้นไม่ได้ เป็นแค่นี้ ใช่แค่ได้ดูนะคะ
จับได้ไหม
จับได้จับได้
ฮะ
3
มาดูช้างด้วย มีช้างด้วย
อ่ะโอเค อย่าให้ ไปจะไปดูช้างอีกเหรอ ไกลไหม หนูไม่ไกล อ่ะ หนูไม่ไกลอีกแล้ว ไม่ไกลอีกแล้ว ไป
ถ่ายจระเข้ไว้เลยโอเคไม่ได้ถ่ายรูปจระเข้เลย
อ่ะ
อ่ะ
โอเค ไปดูช้างกันต่อนะคะ น้องนิดบอกว่า เดี๋ยวจะพาไปดูช้าง ไป ตรงไหนเอ่ย อ๋อ โอเค ไปดูช้างนะคะ ก็คือเป็นก้อนหินแหละ เป็นรูปช้าง ก้อนหินอันนี้เป็นก้อนรูป เป็นรูปช้างนะคะ ความโป๊ะอย่างหนึ่งของเราคือตอนแรกเรานึกว่าช้างไอ้ที่เป็นรูปปั้นข้างล่างตรงนี้ไม่ใช่นะคะ ก็คือเป็นข้างหลังที่เป็นรูปปั้นช้างนะคะ เป็นรูปแกะสลัก ไม่แน่ใจว่าเป็นรูปแกะสลักไหมนะ ตรงนั้นนะคะ โอเค นี่คือความโป๊ะของเราแล้วหนึ่ง โอเค เดี๋ยวน่าจะได้เวลาลงไปแล้วล่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆดูอีกมาชมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราลงไปกันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นทางลงนะคะ เมื่อกี้ขาขึ้นอาจจะถ่าย ทางขึ้นแล้วมันดูไม่ค่อยชัน อันนี้คือตอนลงคือชันมาก อันนี้คือทางลงนะคะ ก็คือ ชันมาก โอเคปะเดี๋ยวเราล่วงหน้าไปก่อนนะ เพราะว่าเราเดินช้านิดนึง
โอเค แค่กลัวไม่มีจะกิน
อันนี้คือสำหรับคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนาะ ก็เดินอย่างนี้ดีกว่า <laughs> เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ อายุมากแล้ว28บอกว่าอายุมาก ถึงไหม หรือว่าเกินอ่ะเกินโอเค
สามแล้ว
แต่เขาก็ยังดูเด็กกว่าเราอีกนะ
เลขสามแล้ว
เขาดูเด็กมากเลยอ่ะ เขาที่จริงเราพูดขนาดเนี้ยเขาควรให้ทิปเราหรือเปล่าอะ
แน่นอน โอนไปเลย เงินโดนปล้นไปหมดแล้ว
<laughs> อันนี้นะสวยใจดี อะไรนะอยู่บ้าน
สปอร์ตสปอร์ต
สปอร์ตใจดีฉะเชิงเทรานะทุกคนเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวเราจะทิ้งไลน์ของกิฟไว้ให้ <laughs> เขามาที่นี่นี่เขาแจกทิปอย่างมือหนักมากเลย
ใช้เงินเป็นหมื่นเป็นแสน
ใช้เงินวันหนึ่งเป็นแสนนะคิดดู ให้รวยให้รู้ไปนะคะ
เมื่อกี้เพื่อนยืมไปอีกแสนหนึ่ง
นี่ สวยใจดีสปอร์ต ฉะเชิงเทรานะทุกคน เดินต้องระวังระวังนะคะเพราะว่า
เล็กมาก
คือขั้น ไม่ได้ใหญ่เลยคือขั้นค่อนข้างเล็กเลยแหละ ต้องระวังแบบมากๆก็วัดจำปาสักไม่แน่ใจว่าภูจำปาสัก จำปาสักก็จะประมาณนี้นะคะจบทริป วัดด้วยเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราน่าจะไปกินข้าวเที่ยง แล้วก็น่าจะกลับ ไทยเลยผ่านทางช่องแม็กเหมือนเดิมค่ะก็คือขา มายังไงก็กลับ ทางเดิม นะคะ โอเค bye bye ค่ะ